สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่4มีนาคม2566นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้าศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเส้นมือท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมีใครขึ้นชกกันบ้างศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่4มีนาคม2566นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือกฤษมณีสวนจักรคาเฟ่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินครับลูฟี่ตองพัทลุงพิกัด119ปอนด์นะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรกันตรังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรซีโอปอพิกัด128ปอนด์นะครับและคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือสิงห์โดมทองนกยีลาดกระบังนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัย TBM ยิมพิกัด127ปอนด์นะครับส่วนคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพชรอัศวินทอพาน47นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจงสนั่นศักดิ์ไกรทองพิกัด110ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @PK24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดีนะครับ @PK24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่อง3นะครับขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่4มีนาคม2566นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับและสำหรับผลงานการประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับเป็นหน้าที่ของคุณวิชาญจันทรวิสูตรนะครับหรือว่าแม็กจันดีนะครับพร้อมทีมงานทำหน้าที่โปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้ครับ เริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ฝ่ายแดงคือกฤษมณีสวนจักรคาเฟ่นะครับหรือว่ากฤษเพชรใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่ตองพัทลุงนะครับหรือว่าแจ็คกี้ยิมหรือว่าสองมงคลการช่างพิกัด119ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับกิตมณีนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลวัย 20 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับมีจากโก้ VIP นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับมีผู้ใหญ่เชยผลิผลนะครับเป็นผู้จัดการนะครับทางด้านฝ่ายแดงกิตมณีนี้ก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสูงยาวเตะขวาต่อยขวาไล่แขนขวางแทงแรงนะครับหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี้ก็ถือว่า อาจจะยังมีสะดุดอยู่นะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับกฤษมณีก็มีแพ้คะแนนขจรศักดิ์ศรีโอปอนะครับที่จังหวัดสงขลานะครับในศึกเบิร์ดเดย์พิทักษ์ธรรมนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนขจรศักดิ์ศรีโอปอที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้พลิกแพ้น็อกยก5นะครับมนพิชิตแดนเซนจิรี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นมนพิชิตมาเข้าเวรแทนเพชรนำชัยนะครับแต่ก็ พลิกเอาชนะน็อกกฤษมณีมาได้นะครับในลูกเตะก้านคอในยกสุดท้ายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับกฤษมณีก็มีแพ้2ไฟแล้วก็ชนะ1ไฟนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับลูฟี่นี่เป็นนักชกจากนครพนมวัย 23 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่แจ็คกี้ยิมนะครับมีอาจารย์แจ็คกี้นะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีเสียตองพัทลุงนะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนนะครับทางด้านลูฟี่นี่ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงนะครับเข้าในล็อกลัดตีเหนียวแน่นเลยบู๊สู้ดุดันมัดซอกรุนแรงนะครับก่อนหน้านี้ฟอร์มอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับมีสะดุดอยู่นะครับแต่ว่าล่าสุดนี้เริ่มฟอร์มเริ่มที่จะกลับมาดีแล้วก็เข้าที่เข้าทางอีกหนึ่งครั้งนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินลูฟี่มีแพ้น็อกยก4เพชรทวีศักดิ์ 20,000 สายยิมที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะน็อกยกที่2เพชรอำนาจคูต้อมบัวขาวที่จังหวัดมุกดาหารนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่3มนชิดนะครับนนนภัทรมวยไทยที่เวทีมวย สยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นลูฟี่ไปเข้าเวรแทนขวัญชัยด้วยนะครับแต่ก็หักปากกาเซียนพลิกชนะน็อกมนชิดมาได้นะครับก็ถือว่า3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่แพ้1ไฟแล้วก็ชนะ2ไฟนะครับ2ไฟที่ชนะเป็นการน็อกเอาท์ทั้งสิ้นเลยนะครับช่วงหลังๆต้องบอกว่าลูฟี่นี่ฟอร์มเริ่มที่จะกลับมาดีนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นฟอร์มนี่สะดุดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับหลังๆนี่เริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางนะครับยิง2ไฟหลังสุดนี่เป็นการชนะน็อกทั้ง2ไฟเลยนะครับดูว่าประเภทต้นๆอาวุธหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดต้นๆอันตรายนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับ แต่ว่าลูกคู่นี้ผมลุ้นชอบไปที่ปลายๆนะครับของทางด้านฝ่ายแดงนะครับกฤษมณีสนจักรคาเฟ่นะครับดูว่าประเภทเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับต้นๆทางด้านลูฟี่เตะขาต่อยหมัดฟันศอกอาวุธหนักแรงนะครับต้นๆนี้ถือว่าอันตรายนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนี่ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกฤษมณีสนจักรคาเฟ่นะครับดูแล้วเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับเวทพิกัดก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าด้วยผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับน่าจะเป็นเวทปล่อยๆขึ้นมานะครับเวทธรรมชาติน่าจะอยู่ที่ฝ่ายแดงมากกว่านะครับเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าต้นๆไม่พลาดหลับหล่นไปก่อนนะครับไปปลายดูแล้วอาวุธหลากหลายโดยเฉพาะเข่าในดูเหนียวแน่นกว่านะครับวันนี้น่าจะเอาชนะลูฟี่ตองพัทลุงนะครับไปได้แบบสนุกนะครับคู่เปิดหัวนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับกฤษมณีสวนจักรคาเฟ่ครับ มาถึงคู่ที่2ครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับหรือว่าสอพงษ์อมรส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรซีโอปอนะครับหรือว่าซามูไรเพชรเขาบาทนะครับพิกัด 128 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรกันตรังนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดตรังครับวัย 19 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับมีจากโก้เวพีนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงนะครับขวางหน้าค้ำแทงดันแทงรุนแรงนะครับหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรกันตรังมีชนะคะแนนก้องพิชิตแดนเซนจิรี่นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหลังจากนั้นนะครับชนะนอกยกที่5พุทธวอไกทวีที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนี้สรุปแพ้คะแนนศิลาเงินลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นศิลาเงินมาเข้าเวรแทนด้วยนะครับแต่ก็พลิกชนะเพชรกันตังมาได้นะครับ3ไฟล์หลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงเพชรกันตังก็ชนะ2ไฟล์แล้วก็สรุปแพ้1ไฟล์ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรนี่เป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชวัย 18 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยซีโอปอนะครับมีหมวดซีโอปอนะครับก้องเกียรติภูลเกิดนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาประเภทฝีมือครบเครื่องเลยสูงยาวเข่าแหลมตีนหน้าแรงนะครับวงในไร้แขนปั้มรัดฟัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดศอกรุนแรงแล้วก็อันตราย3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็ฟอร์มถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับมีชนะคะแนนเด่นชัยบอบุญสมควรถาวรครับที่เวทีราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนนชาละวันเงาะบางกะปิที่เวทีลุมพินีนะครับล่าสุดนี้ชนะน็อกยกที่3ตีพยัคฆ์ต่อหลัก2ที่เวทีลุมพินี3ฟอร์มหลังสุดนี้ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีในเรื่องฟอร์มการชกเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมายเลยนะครับแล้วก็พลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว2ครั้งด้วยนะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรชนะมาได้ทั้ง2ครั้งเลยนะครับครั้งแรกนี่ชกที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเดือนกุมภาพันธ์ปี65เป็นทางด้านซามูไรนะครับชนะแตกไปในยกที่5นะครับที่ชนะแตกไปในยกที่5นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับครั้งที่2ที่เวทีราชดำเนินนะครับเดือนมิถุนายนปี65ก็เป็นทางด้านซามูไรนะครับที่เบียดเอาชนะคะแนนเพชรกันตังใหญ่เชยซีฟู้ดมาได้ในไฟที่2นะครับเรียกได้ว่าทั้ง2ไฟที่ทั้งคู่พบกันมานะครับเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรที่เอาชนะมาได้ทั้ง2ครั้งเลยนะครับไฟนี้ถือว่าเป็นไฟแตกหักไฟที่3เลยนะครับมาดูว่าสถิติจะ เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรทำแฮตทริกหรือว่าทางด้านฝ่ายแดงจะตีไข่แตกได้นะครับคู่นี้ใกล้เคียงกันครับฝีไม้ลายมือนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่คีสูสีนะครับแต่ผมยังชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรซีโอปอนะครับดูว่าสถิติดูดีกว่านะครับเพราะว่าพบกันมา2ครั้งยังไม่เคยแพ้เลยนะครับดูว่าสถิติดูเหนือกว่านะครับวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นนะครับเอาชนะคะแนนเพชรกันตรังใหญ่เชยซีฟู้ดนะครับพร้อมกับทำแฮตทริกได้สำเร็จนะครับเป็นครั้งชนะเป็นครั้งที่3ได้สำเร็จเลยนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรซีโอปอครับ มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3นี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือสิงห์โดมทองนกยีลาดกระบังนะครับหรือว่ามวย168หรือว่าบอบุญสมควรถาวรนะครับหรือว่าโชคทวีออนนะครับถ้าชื่อเก่าก็ยังจำกันได้นะครับเลิศชัยเอราวัณครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัย TBM ยิมนะครับหรือว่าชื่อเก่าเพชรตะวันหลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับพิกัด127ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิงห์โดมทองนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดปัตตานีวัย 23 ปีนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นกยีลาดกระบังนะครับมีเสี่ยนกยีลาดกระบังนะครับเป็นหัวหน้าคณะมีเสี่ยโอกงหลาเสี่ยโดมหาดใหญ่นะครับให้การสนับสนุนนะครับสิงห์โดมทองนี่ดีกีนะครับแชมป์เฟเธอร์เวท 126 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยล่าสุดเลยนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องเตะหน้าแรงนะครับอาวุธหนักแรงนะครับวงในไล่แขนคล้องคอปั๊มรัดฟัดตีแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันเลยนะครับเป็นมวย ฝีมือครบเครื่องหลากหลายเลยนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในนะครับแล้วก็เป็นประเภทอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายอีกหนึ่งคนเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับก็มีพลิกแพ้คะแนนสมานชัย TBM ยิมที่เวทีราชดำเนินก็คือคู่ชกในวันนี้นะครับก็หลังจากหมด5ยกนี่ดูสถานการณ์ดูดีกว่าด้วยนะครับราคาบนล็อกทางด้านสิงห์โดมทองเป็นต่อนิดๆด้วยนะครับแต่ว่ากรรมการชูส่วนราคาไปนะครับก็พลิกแพ้คะแนนให้กับสมานชัย TBM ยิมไปนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นนะครับก็มาชนะน็อกยกที่3อิทธิพลสอแสนสุขนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเล่นงานเจาะยางทางด้านอิทธิพลยางแตกนะครับแล้วก็เอาชนะน็อกมาในยกที่3นะครับล่าสุดนี้เป็นการชิงแชมป์เฟเธอร์เวท126 ปอนด์นะครับแชมป์ว่างนะครับก็เบียดเอาชนะก้าวประตักซินบีมวยไทยที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมานะครับแล้วก็คว้าแชมป์เฟเธอร์เวท126 ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยมาครองได้สำเร็จนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนี่แพ้1ไฟแล้วก็ชนะไป2ไฟเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดสตูลนะครับวัย 24 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TBM ยิมนะครับมีทางด้านเสี่ยตั้มกิรติเจริญลาภนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องดักสัตว์แข้งต่อยหมัดแรงนะครับหลักเหลี่ยมดีไล่แขนคล้องคอปั้มตีแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เคยเบียดเอาชนะคะแนนคู่ต่อสู้มาในวันนี้1ครั้งนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับสมานชัยก็มีชนะคะแนนชาญยุทธศักดิ์ลูกเหลืองที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนนพเดชช.5 พยัคฆ์ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนี้ชนะคะแนนสิงห์โดมทองบอบุญสมควรถาวรที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังนี้สดเลยนะครับชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับหมด ชกกันได้สนุกคู่ขี้เบียดไปเบียดมานะครับหมด5ยกนี่สถานการณ์บนล็อกดูว่าทางด้านสิงห์โดมทองดูดีกว่านิดๆนะครับแต่ว่ากรรมการชูส่วนราคาให้สมานชัย TBM ยิมพลิกชนะคะแนนมาได้ในไฟล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันมานะครับก็หลังเกมก็ทีมงานของสิงห์โดมทองก็มีการกระแสดราม่าตามมานะครับเนื่องจากว่าต้องการที่จะแก้มือล้างตานะครับ เพราะว่าหลังจากที่พ่ายแพ้มาก็ถือว่าทีมงานทางด้านสิงห์โดมทองนี่นอนไม่หลับนะครับต้องการที่จะแก้มือล้างตากับทางด้านสมานชัย นะครับทีมงานโปรโมเตอร์จึงประกบให้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่ามีการปรับเวทมาอีก2ปอนด์นะครับเพราะว่าล่าสุดนี้ที่ชกกันไว้125ปอนด์ที่เวทีราชดำเนินนะครับวันนี้แก้มือล้างตาที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับปรับเวทพิกัดเป็น127ปอนด์นะครับคู่นี้นะครับคู่ขี้สูสีแน่นอนนะครับแต่ก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับช่วงหลังๆฟอร์มเริ่มที่จะแรงขึ้นมานะครับแล้วก็ดีกรีที่สำคัญนะครับดีกรีแชมป์เฟเธอร์เวท126ปอนด์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยหมาดๆเลยนะครับก็ดูว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายก็ดูต่อเนื่องกว่านะครับหลังจากที่แพ้คะแนนสมานชัยมาแล้วนะครับก็มีการเคลื่อนไหวร่างกายอีก2ไฟล์นะครับแล้วก็ชนะรวดเลยนะครับก็ดูว่าสมานชัย TBM เยี่ยมฝ่ายน้ำเงินนะครับที่พลิกเอาชนะสิงห์โดมทองมาแล้วก็ถือว่าการเคลื่อนไหวก็น้อยลงนะครับร่างกายดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงนะครับสิงห์โดมทองนะครับวันนี้ก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นเอาชนะคะแนนทางด้านสมานชัย TBM ยิมไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับ คู่ที่3ครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์โดมทองนกยีนลาดกระบังครับ มาถึงคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรอัศวินทอพัน47นะครับหรือว่าเพชรอัศวินเพชรเรืองฤทธิ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจงสนั่นศักดิ์ไก่ทองนะครับหรือว่าชื่อเก่าลูกากูเอนนี่มวยไทยนะครับหรือว่าเพชรภูมิมวยไทยพิกัด110ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรอัศวินนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดยะลานะครับวัย16 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ทอพัน47นะครับอยู่ที่ยะลานะครับอยู่ที่กรมทหารพราน47นะครับมี10 เอกขจรเกียรตินะครับผมจันทร์นะครับเป็นหัวหน้าแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมของทางด้านเพชรอัศวินเพชรอัศวินนี่เป็นมวยขวาเข่าล้วนๆนะครับเปิดเกมเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้ดุดันเลยนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเพชรอัศวินนะครับมีแพ้ชนะเพชรนะครับเกียรติยอดยิ่งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะน็อกยกที่3พันเอกปอพันยศที่เวทีลุมพินีล่าสุดนี้แพ้คะแนนเจริญทองนะครับศูนย์กีฬาเยาวชนคลองเตยนะครับที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดนี่ ชนะเพียงแค่1ไฟล์แล้วก็สะดุดแพ้ไปถึง2ไฟล์เลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับจงสนั่นนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับวัย17 ปีนะครับเดิมทีจะทำการฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรภูมิมวยไทยนะครับมีคุณปิยพงษ์เพชรแขกนะครับดูแลนะครับพอมีรายการชกก็จะมาเก็บตัวที่แอนนี่มวยไทยนะครับอยู่ในความดูแลของพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับประเภทครบเครื่องนะครับเตี้ยสั้นหนาตันนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางรุนแรงนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายนะครับวงในมีไล่แขนปั๊มแทงสู้นะครับก็ถือว่าต้นๆอาวุธหนักแรงอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินจงสนั่นนะครับก็มีชนะคะแนนเหลี่ยมนรามอรวมใจเพื่อนนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนนนินมังกร เกียรติศักดานะครับที่จังหวัดพังงานะครับล่าสุดนี้สะดุดแพ้คะแนนยอดโอทีเกียรติเทวริตที่เวทีลุมพินีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ถือว่าฟอร์มดูดีกว่านะครับชนะ2ไฟล์แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟล์นะครับแต่เดิมทีทางด้านจงสนั่นนี่ก็จะเป็นประเภทเก่งภูทรนะครับชกอยู่แถบเวทีภูทรซะส่วนใหญ่นะครับเป็นมวยเก่งจากภูทรนะครับล่าสุดนี่มาต่อยที่เวทีลุมพินีก็แพ้คะแนนยอดโอทีเกียรติเทวริตไปแบบคู่ขี้สูสีเลยนะครับ คู่นี้นะประเภทต้นๆอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกหนักแรงนะครับก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับจงสนั่นศูนย์ไกรทองศักดิ์ไกรทองนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับผมชอบประเภทมวยเข่าในเหนียวอย่างเพชรอัศวินทอพาน47นะครับยิ่งเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเป็นเวทีที่แคบนะครับมวยประเภทเข่าในเหนียวเดินเปิดเกมนะครับจะดูได้เปรียบนะครับจะกระชับพื้นที่ได้ดีกว่านะครับวันนี้ก็ผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นนะครับชอบไปที่เข่าในเหนียวแน่นอย่างที่ไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอัศวินทอพาน47นะครับน่าจะอาศัยเข่าในที่ดูแล้วเหนียวแน่นกว่านะครับบทเบียดล็อกลัดมัดตีไปเรื่อยๆไปๆน่าจะพลิกกลับมาชนะคะแนนจงสนั่นศักดิ์ไกรทองนะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอัศวินทอพาน47ครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกนะครับของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับกฤตมณีสวนจากคาเฟ่นะครับเวทพิกัดดูใหญ่กว่านะครับเข่าในก็ดูเหนียวแน่นกว่าด้วยครับส่วนคู่ที่2นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซามูไรซีโอปอนะครับสถิติดูดีกว่านะครับเคยเอาชนะมา2ครั้งนะครับฝ่ายนี้น่าจะย้ำแค้นเป็นครั้งที่3ได้สำเร็จนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์โดมทองนกยีลาดกระบังนะครับวันนี้น่าจะแก้แค้นได้สำเร็จนะครับฝ่ายที่ผ่านมาหมด5ยกนี่ดูสถานการณ์ดูดีกว่าแต่ว่ากรรมการชูส่วนราคานะครับวันนี้น่าจะ แก้แค้นเอาชนะคะแนนสมานชัย TBM ยิมไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่ที่3นี่มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์โดมทองนกยีลาดกระบังส่วนคู่ที่4ก็ยังมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอัศวินทอพาน47นะครับต้นๆผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นดูแล้วปลายๆลุ้นเข่าในดูแล้วเหนียวแน่นกว่าครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรอัศวินทอพาน47ครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ